เฮ้ย
เสี่ยวยา เออ น้องคนนี้ยังไม่ได้กินเลยเจ้าของเขามากินซะแล้ว
ฮะเรียกข้าว่าไงนะ
อ๋อก็ได้อาจารย์เสี่ยวยาพอใจแล้วนะ
อืม แบบนี้ก็ยังชั่วจำสถานะของท่านด้วย ทำไมยังไม่ฟื้นล่ะ ฮะ ฮะเสี่ยวอีเฮาในที่สุดเจ้าก็ฟื้นเป็นห่วงแทบแย่และที่ประมุขแสนดีอย่างข้ากับศิษย์สายตรงอย่างป้อยป้อยอยู่อนาคตสำนักสุดแสนสดใสและสำนักถัง
ข้าตกลง
ฮะ
ข้าไร้ญาติขาดมิตรไร้พรสวรรค์วิญญาณยุทธก็แปรผันพวกท่านช่วยเหลือข้าชวนข้าเข้าสำนักถัง ได้พบกับพวกท่าน เป็นโชคดีที่สุด
พูดได้ดีทีเดียว ขอแค่พวกเราหมั่นฝึกฝนสั่งสมตบะต่อไปสักวันต้องชิงคฤหาสน์และกิจการคืนมาได้แน่
อืม
เสี่ยวอีเฮาไว้ออกจากป่าซิงโตแล้วถ้ามีเรื่องประหลาดใจให้
<laughs>
ติดอยู่ในช่วงเวลา